ครับ ก็ครบอีก1วันนะครับเฉพาะ อาทิตย์นี้เพิ่งจะครบวันนี้นะครับ <laughs> เราก็เก็บงานเก่าเคลียร์งานเก่าก่อนครับ อู่สินสมบัตินะครับผม คันนี้ก็ได้2 เดือนกว่าแล้ว
เช็ดหน้ากระจกอันนู้นเลยเนี่ย
วันนี้เราก็ขอเก็บงานเก่าก่อนนะครับ เคลียร์ออกไปทีละ1คัน วันนี้แสดงแล้วตัวละครไม่มี วันนี้ก็ได้นัดลูกค้ามารับแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาแต่ง เล็กๆน้อยๆเก็บงาน ให้กับบริษัทกังเกษตรนะครับ คันนี้พิเศษกว่าคันอื่นคือว่า32 ตัน รถมือสองนะครับ ก็ทำได้อยู่ประมาณนี้นะครับ มือสอง วันนี้ก็เก็บงาน เป็นวันสุดท้ายเจ้าของจะมารับวันนี้ ก็ไม่ได้ต่างกับป้ายแดงสักเท่าไหร่นะฮะ สวยงามตามท้องเรื่องเว้ย ไอ้ที่รีวิวไป อันนั้นยังไม่จบเดี๋ยวเสร็จปั๊บไปจอดโน่นถ่ายรูปที ตรงไหมไม่ตรงไปเปลี่ยนนะ ตอนนี้ช่างหมายก็ มันไม่ตรงฝรั่งทำไม่ตรงก็ ต้องมีการแปลงสักนิด เอาของวอลโว่ใส่ไปเลย วันนี้ก็ได้เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยตกแต่ง เล็กๆน้อยๆจริงๆยางกันนี่ก็พร้อมใช้เหมือนกันนะ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยว ทำเสร็จก็ จะมาถ่ายรูปสวยๆงามๆให้ดูอีกสักครั้งครับผม